โอ้โห
เตรียมไว้ก่อนเลย
อ่ะวิธีการเมื่อเริ่มต้นถามขึ้นมาที่เบาะมายังไงก็ได้แต่ลงจากเบาะถึงจะมาคานครับพร้อม โอ้โห
โอ้
มาให้เร็วที่สุดพร้อม มา
จงบอกสุภาษิตไทยที่มีสัตว์รวมกันได้8ขาค่ะ
ไปเลยมาเลยเร็วเร็วสุภาษิตอะไร สุภาษิตอะไร สุภาษิตไม่มีสัตว์อ่ะ
รวมกัน โอเคได้แล้ว
หยุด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  เดี๋ยวตอบว่าอะไร
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ขี่ช้างจับตั๊กแตนช้างกี่ขา
ช้างสี่ขา
ขาใครขี่คน
คน
กี่ขา
สองขาเป็นหก
เป็น หกตั๊กแตน
สองขา
ตั๊กแตนเป็นกี่ขา
ตั๊กแตนความจริงมีขาหกขา
หกขารวมกันกี่ขาแล้วเนี่ย
หกขาแต่ตั๊กแตนตัวนี้เป็นตั๊กแตนพิการ
ตกลงไม่ถูกนะไม่ถูกนะเอาละฮะกระหน่ำเลยครับไม่ถูกครับ
ถูกไม่ถูกก็โดนไปแล้ว
โดนไปแล้วครับ
จงบอกชื่อจังหวัดที่ลงท้ายด้วยคำว่าบุรีมา5จังหวัดค่ะ
เดี๋ยว
สระบุรีสิงห์บุรีปราจีนบุรีนนทบุรี
เอาละ อาจารย์ ถูกต้องถูกต้องเร็วมาก ถูกต้องนาด้าก่อนนะนาด้าฟังดีๆถามว่า
2 บวก 3 บวก 4 ลบ 5 บวก 2 ลบ 2 บวก 7 ทั้งหมดมีบวกกี่ตัวคะ
มาครับเร็วเท่าไหร่
มีบวก
ไม่ใช่ไม่ใช่คำตอบคำตอบคำตอบพนม ถูกต้อง เอาแล้วครับถูกต้องเอาออกได้เลย โอ้โห โอ้ น่าเกลียดมาก
เขาให้ทาด้วยครับ
<laughs>
งานปั้นไม่ใช่ออกแบบกันง่ายๆ
เออ
เขาไม่ห้ามเหรอ
อยู่ในระหว่างทำโทษ เขาอยู่ โอเคใช่ไหม โอเคนะฮะ
ทะเลอะไรมีหลายสีคะ
มาครับมาเลยทะเลอะไรพูดมาพูดมาพูดด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในทีวีอะทะเลอะไร ไม่ใช่ทะเลอะไรอะ
โอ้
ทะเลอะไรเด็กเด็กเด็กชอบดู
เด็กๆชอบทะเลการ์ตูน
เออนั่นแหละการ์ตูนเรื่องอะไรการ์ตูนเรื่องอะไรการ์ตูนเรื่องอะไร
การ์ตูนอะไร ทะเลอะไร ไม่ทันแล้ว
ทะเลเทปปี้ถูกต้องใช่ใช่ใช่
ถูกต้องค่ะ
ทะเลเทปปี้ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง เอามือออกได้เอามือออกได้ ถูกต้องถูกต้องทะเลเทปปี้ถูกต้อง
ลูกมึงไม่ได้เท่ง
พยัญชนะตัวใดอยู่หน้ารอจุฬาคะ
ไปเร็วมาเลยอยู่หน้าราจุฬาตัวอะไร พูดมาแล้ว ถูกต้อง เอาละ มาทำไมมาทำไม
ครับผมไว้ นะครับ
มา
มึงเอานี่ไม่เกี่ยวมึงเข้าไปเนี่ย
มาทำไมเจ๊งมาทำไม
ตอบผิด
ตอบถูก
ถูกค่ะถูก
ถูก